วันนี้ เป็นวันพ่อ แห่งชาติวันที่ 5 ธันวาคม 2567 เป็นวันพ่อแห่งชาติ นักเรียน หอพักชายหญิง ได้พร้อมใจกันมาทำความสะอาดซอยใต้ของโรงเรียน ซึ่งตอนนี้ก็มีนักเรียนมาทั้งหมด ทั้งหอพักชายและหญิงก็ จำนวน เกือบ100 คนนะเกือบ100 คน ตอนนี้ก็ ประมาณ 50 กว่าคนเนาะได้พร้อมใจกันมา พัฒนา ซอยใต้ของโรงเรียน ซึ่ง ในคลิปเก่านั้นในคลิปก่อนทำนั้นก็จะมีหญ้า ออก ริมรั้วไปหมดเลย ตอนนี้นักเรียนหอพักชายหญิงได้พร้อมใจกันมาทำในวันพ่อ ก็เป็นความดีงามของนักเรียน ที่ได้ตั้งใจ ได้มา พัฒนาโรงเรียน ซึ่งซอยใต้นี้ก็อยู่ฝั่งใต้ของโรงเรียน ก็ นักเรียนก็พร้อมใจกันมา ทำงานทำความสะอาดซึ่ง ทางหมู่บ้านก็ พากันพัฒนาในหมู่บ้านทางนักเรียนหอพักชายหญิงก็พร้อมใจกันมาทำความสะอาด ซอยใต้ของโรงเรียนซึ่งพร้อมหน้าพร้อมตากันมาเพราะว่าเป็นบทบาทหน้าที่ของนักเรียนนะนักเรียนหอพัก ทุกคนเลย จะได้มาช่วยกันตรงนี้ ซึ่ง ใช้วิธีการพากย์เสียงลงไปในคลิป เพราะว่า ไม่สะดวกในการนำคลิปแบบเขาเรียกว่า ไม่สะดวกในการ เอาเสียงในฟิล์มนะ ไม่สะดวกในการเอาเสียงในฟิล์ม มาทำเป็น YouTube จึงต้องปิดเสียง จึงต้องปิดเสียงออก มา จึงต้องปิดเสียงออกแล้วก็มา ทำการ สื่อความหมายว่าตอนนี้นักเรียนทุกคนก็ได้มีอุปกรณ์ในการมาทำความสะอาดก็มีอะไรบ้างก็มี มีไม้กวาด และก็ใช้มือดึง เอาหญ้าซึ่งถ้าปกตินี่จะต้องใช้จอบแต่พอดี ไม่สะดวกในการใช้จอบก็เลยต้องใช้มือดึงเอา วิธีการดึงของ หญ้าซึ่งมันเป็นหญ้าที่ <coughs> เป็นหญ้าที่เหนียว หญ้าที่เหนียวก็เลยต้องใช้วิธีดึงเอาแบบธรรมชาติ นักเรียนทุกคนทั้งชายหญิงก็พร้อมใจกันมาทำตรงนี้ก็เพื่อบูชา พระคุณพ่อนะพระคุณพ่อซึ่งเป็นวันพ่อแห่งชาติ นักเรียนทุกคนก็ไม่ ละเลยต่อหน้าที่ ในการเป็นนักเรียนหอพัก เพราะว่าการทำงานนั้นเขาเรียกว่าต้องมีจิตอาสา <coughs> มีจิตอาสาในการ ทำ ในการทำเพราะว่าเป็น <coughs> บทบาทหน้าที่ของเจ้าของบ้าน ก็คือนักเรียนหอพักนักเรียนหอพักเป็นเจ้าของบ้านก็คือเป็นผู้ดูแลหอ แล้วก็ทั้งในบ้านทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียนตอนนี้ก็คือบริเวณนอกโรงเรียนซึ่งอยู่ทางใต้ ซึ่งอยู่ทางใต้ทางทิศใต้ของโรงเรียน ก็ในกำแพงนี้ก็รู้สึกว่าจะเต็มไปด้วย หญ้าหญ้ามันจะงอกขึ้นมาต้นไม้ใบหญ้า ต้นไม้ใบหญ้าจะงอกขึ้นมา จึงจำเป็นจะต้องเอาต้นไม้ใบหญ้าออก เพราะว่าต้นไม้ใบหญ้านี้มันรู้สึกว่า ถ้าพูดตามนั้นก็คือรู้สึกว่ามันจะออกในฤดูฝน พอฤดูฝนเสร็จจากฤดูฝนไปก็จะเป็น มันก็จะเป็นฤดูหนาวพอเข้าฤดูหนาวเนี่ย พอเข้าฤดูหนาวนี่มันก็จะ ทำให้มี เขาเรียกว่าทำให้มี หญ้าทำให้มีหญ้าติดค้างอยู่ ทำให้มีหญ้าติดค้างอยู่ เมื่อมีหญ้าติดค้างอยู่ก็ต้องเอาออกตอนช่วงฤดูหน้าหนาว ต้องเอาหน้าหนาว ต้องช่วงหน้าหนาวนี้ ก็เลยต้องเอาหญ้าออกให้หมดพอดีตรงกับวันพ่อแห่งชาติด้วย ก็เลยจะเป็นการ เรียกว่า เป็นการเผยแพร่ความดีของนักเรียนหอพักชายหญิงที่พร้อมใจกันมา พัฒนาโรงเรียน ได้อย่าง ด้วย ความสามารถที่มีอยู่ก็คือบทบาทหน้าที่ของนักเรียน ที่ได้ช่วยกันทำความสะอาดตรงนี้ซึ่ง ในการทำความสะอาด ในการทำความสะอาดโรงเรียนนั้น จะต้องทำตลอดอย่างนักเรียน แต่ละคนนั้นนักเรียนแต่ละคนที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยนักเรียนหอพักเนี่ยมีบทบาทมีหน้าที่ต่างๆมีเวร ในโรงเรียนก็จะทำความสะอาดตลอด มีเวรมีกลุ่มสี แล้วก็มีนักเรียนหอพักก็มีเวรนักเรียนหอพัก อันนี้ก็ถือว่าเป็น ความ ประสงค์หรือความต้องการให้นักเรียนได้มี ความรับผิดชอบได้มีความรับผิดชอบในหน้าที่ของ ในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากทางโรงเรียน ซึ่งก็ ถ้าเกิดว่านักเรียนไม่มีความสามัคคีกันแล้วมันก็จะทำให้ เขาเรียกว่าความดี ความชอบหรือว่าความงามของนักเรียนมันก็จะลดหายไปแต่เมื่อนักเรียนมีความสามัคคีกันอย่างนี้ ก็ถือว่า ถูกต้องตามหลักของ การเป็นนักเรียนที่ดีแล้วก็คือสามารถ ปฏิบัติ ตามระเบียบของโรงเรียนได้อย่าง เป็นระเบียบได้อย่างเคร่งครัดโดยที่ไม่มีการย่อหย่อนในหน้าที่เนาะในหน้าที่ที่ได้ รับ มอบหมายจากทางโรงเรียน นักเรียนแต่ละคนนั้นน่ะเขาเรียกว่ามาฝึกนักเรียนหอพักเนี่ยเป็นการฝึกนะ เป็นการฝึกนักเรียนให้มีความสามัคคีให้มีความอดทนให้มีความ ทุกอย่างเลยให้มีคุณธรรมทุกอย่าง อันนี้ก็ถือว่าเป็น บทบาท หน้าที่ของนักเรียนหอพักซึ่งถ้าเกิดนักเรียนหอพัก ได้มาปฏิบัติตรงนี้ก็ถือว่า ก็เรียกว่าอยู่เป็นนักเรียนหอพักนี้ได้ฝึกทุกอย่างเลย ฝึกคุณธรรมฝึกจริยธรรม ฝึกทุกอย่าง เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ได้มาพร้อมใจกันมาฝึก มาปฏิบัติมา เรียนหนังสือแล้วก็มาอยู่หอแล้วก็มาไม่นิ่งนอนใจ ไม่นิ่งนอนใจในการปฏิบัติ หน้าที่ของตัวเอง ก็ถือว่าได้สร้างความดีไว้ตอนที่เป็นนักเรียนหอพักนี่แหละ พอไปอยู่ ที่อื่นหลังจากเรียนจบไปแล้วก็สามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้โดยไม่ต้องลำบากในการที่จะต้องอาศัยแต่บุคคลอื่นตลอด เพราะฉะนั้นนักเรียนหอพักจึงเป็น นักเรียนที่มีความ สร้างความอดทนสร้างความขยันสร้างความทุกอย่างเลยในนี้หมดเลยนะบทบาทหน้าที่ของเรียนหอพัก เพราะฉะนั้น จึงเป็นที่น่าชมเชย นักเรียนหอพักทุกคนที่ได้มาปฏิบัติความดีตรงนี้เพื่อสนอง เขาเรียกว่าเพื่อตอบสนองพระคุณพ่อ เพราะว่าในวันพ่อแห่งชาติเป็นวันที่ลูกหลานลูกๆจะต้องคิดถึงคุณพ่อซึ่งคุณพ่อได้ไปสวงสวรรค์แล้วซึ่งคุณพ่อหมายถึง รัชกาลที่ 9 ของเราซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 5 ธันวามหาราชเนาะ ก็วัน พ่อหลวงได้ไป สู่สวรรคาลัยเนาะได้เพราะฉะนั้นลูกหลานจึงคิดถึงพระคุณของพ่อ คิดถึงพระคุณของท่าน พระองค์ท่านซึ่งพระองค์ท่านก็ได้ทำ คุณานุปการประโยชน์ต่างๆมากมายเลยในประเทศ ของเรา รัชกาลที่ 9 เนาะเพราะฉะนั้นในวันนี้ลูกหลานทุกคนทุกหมู่บ้านไม่ว่าแต่ในหมู่บ้านไม่ว่าแต่ในโรงเรียนสถาบันต่างๆก็ต่างก็ พากัน ขวักไขว่พากันดิ้นรนพากัน ทำทุกอย่างเพื่อพ่อหมดเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นความดีของลูกหลานเนาะที่ ได้ตั้งอกตั้งใจทำความดีเพื่อตอบสนองพระคุณ พ่อเนาะมีการอย่างวันพ่อนี้ก็มาทำความสะอาดในหมู่บ้านก็มี พี่น้องชาวบ้านก็มากัน พัฒนาบ้านของตัวเองหน้าบ้านของตัวเอง พัฒนาจนกระทั่งถึง ลงตัว ก็คือทำในวันพ่อเพราะฉะนั้นจะมีวันพ่อและก็จะมีวันแม่เพราะฉะนั้น ลูกหลานลูกๆทุกคนก็พากันทำความดีเพื่อพ่อหรือว่าเรียกว่า เพื่อเป็นการถวาย พระราชเขาเรียกว่า เป็นการถวาย ทำเรียกว่า เขาเรียกว่าทำความดีเพื่อถวายในหลวง ทำความดีเพื่อถวายในหลวงของเรา ซึ่งวันพ่อวันนี้เป็นวันที่ 5 ธันวา จึงเป็นวันที่นักเรียน และก็ประชาชน ลูกหลานทั่วประเทศต้อง ตั้งอกตั้งใจในการทำความดีตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้จึงเป็นคลิปที่ต้องมีการบรรยายภาพเนาะบรรยายภาพเพื่อ จะได้เข้าเนื้อหาตอนนี้นักเรียนทุกคนก็พากันมา เกือบ100ชีวิตเนาะประมาณ50กว่าคน ซึ่งมี นักเรียนบางส่วนก็ พากันกลับบ้านเนาะในวันหยุดเนาะพากันกลับบ้าน ตอนนี้ คลิปตัวนี้ครูก็ ถือว่าเป็นการประกาศความดี ของนักเรียนทุกคนเนาะที่ได้มี จิตอาสาในการพัฒนา บริเวณซอยใต้ ซอยใต้นี้เป็นซอยอีกซอยหนึ่งซึ่ง ถ้าเกิดนักเรียน ไม่มีเวลาเข้ามาถ้าเกิดนักเรียนเดินทางนี้นักเรียนจะเห็นเลยนะมีหญ้าออก เรียกว่าต้นไม้ใบหญ้าจะออกริมกำแพง ต้นไม้ใบหญ้าจะออกริมกำแพงเพราะฉะนั้นนี่จึงต้อง จึงต้องทำความสะอาดหรือว่ากำจัดขยะต่างๆให้มันลงตัว ซึ่งตอนนี้ครูก็ใช้วิธีใช้ บอกแนะแนวให้นักเรียนทำความสะอาดเพราะว่าถ้าเกิดไม่ช่วยกันทำตรงนี้ ถ้าเกิดอาศัยจอบมาเนี่ยถ้าอาศัยจอบนี่มันก็คงลำบากอะเพราะว่าจอบนี่มันต้องใช้พลังเยอะ ในการที่จะต้องขุดต้องอะไรแต่ทีนี้ตรงนี้เป็นปูนหมดเลยใช้จอบไม่สะดวก ก็ต้องใช้วิธีถอนเอา เพราะฉะนั้น การถอนหญ้าตรงนี้เป็นการ เหมือนกับแทนจอบนั่นแหละถ้านักเรียนใช้จอบต้องใช้ขุดดินเอาแต่นักเรียนจะใช้จอบถางนี่คงลำบากเนาะใช้จอบถางคงลำบาก เพราะฉะนั้น จึงต้องใช้มือดึงเอา ใช้มือดึงเอา ใช้มือดึง หญ้าออก เพราะฉะนั้นจึงมีขั้นตอนก็คือการถอนหญ้าก่อนถอนหญ้าเสร็จแล้วก็มีการกวาด นี่ก็คือกวาดเข้ามาฝั่งนี้เข้ามาฝั่งนี้ส่วนฝั่งโน้นก็ถือว่าเป็นกำแพงของโรงเรียนต้องช่วยกันอยู่แล้วเนาะต้องช่วยกัน เพราะฉะนั้นในวันนี้จึงเป็นวันที่ลูกหลานทุกคนทั่วประเทศต่างก็มีความสุขเนาะในการ พัฒนา โรงเรียนพัฒนาหมู่บ้านของตัวเองให้ น่า เรียกว่าให้ สะอาดให้งามตลอดเวลา ตอนนี้ครูก็ใช้มือ แนะแนวแนะนำเด็กให้ช่วยกัน ถอนเนาะช่วยกันถอนถ้าไม่ถอนก็ไม่ได้อีกใช้จอบก็ไม่ได้อีก เพราะฉะนั้นทุกคนจึงทำงานเต็มที่เลย ไม่มีใครเล่นคนที่เล่นก็อาจจะเป็นการ เด็กๆบางคนก็อาจจะเล่นแต่ว่าไม่เป็นไรก็ถือว่าช่วยกันคนละไม้คนละมือเนี่ยก็มีแผนกถังดำไอ้ถุงดำมาให้อีก แต่ถ้าพูดถึงถุงดำเนี่ย ก็รู้สึกว่า ยังใช้ใส่ตรงนี้ไม่ได้ถุงดำจะต้อง ใส่กับขยะที่เป็นพลาสติกเป็นไรโน้นแต่นี่หมายถึงว่าสามารถใส่รถเข็นได้ สามารถใส่รถเข็น สามารถใส่รถเข็นไปทิ้งได้ เพราะว่า อันนี้คือ คลิประหว่างทำเนาะคลิประหว่างทำ จึงต้องอาศัยรถเข็น เอามาใส่เห็นไหมบริเวณนี้ หลังจากนี้แล้วก็จะไม่เหลือละ จะไม่เหลือแล้วเพราะว่านักเรียนช่วยกันคนละไม้คนละมือ เพราะว่าถ้าเกิดมีความสามัคคีนี่มันเกิดจากคุณธรรมจริยธรรมอ่ะ คุณธรรมก็คืออะไรคุณธรรมก็คือ คุณธรรมก็คือเกี่ยวกับเรื่องความรับผิดชอบ ความสามัคคี ความมีน้ำใจ ความเสียสละอะไรเหล่านี้แหละ ช่วยกันทุกอย่าง ทุกฝ่ายเลย มีทั้งฝ่ายถอนหญ้า มีทั้งฝ่ายรถเข็นเนี่ย มีทั้งฝ่ายรถเข็น เพราะฉะนั้นคลิประหว่างทำนี้จะมีอยู่ประมาณ 2 คลิปนะ ระหว่างทำจะมี 2 คลิป คลิปก่อนทำก็ส่งไปแล้ว แต่ไม่มีเสียง เดี๋ยวต้องทำเสียงขึ้นมาอีก คลิปก่อนทำ เมื่อตอนเช้าทางครูก็เดินสำรวจตั้งแต่หน้าโรงเรียนลงมาถึงซอยใต้ ดูมาเรื่อยๆก็มาพิจารณาดูว่าน่าจะเอาอะไรออก น่าจะเอาหญ้าออก เอาหญ้าที่ริมกำแพงออก ก็เลยมา ถ้าเกิดไม่ตัดสินใจไว้ก่อนนี่ก็คงลำบาก ก็คงลำบากนี่ถ้าเกิดครูปล่อย ถ้าครูไม่ใช้วิธีการบันทึกเสียงเองมันก็จะมีเสียงบางอย่างก็ไม่สามารถที่จะเอาลงไปได้ เอาลงในคลิปได้ แต่ถือว่าพากย์เสียงลงไปอย่างนี้ก็ถือว่าถูกต้องแล้ว เพราะว่าเป็นการทำความดีของนักเรียน นักเรียนทุกคนต่างก็ทำความดี เพราะว่าครูใช้วิธีใช้จิยากับนักเรียน บอกว่าให้ช่วยกันทำความดีให้ในหลวงเนาะ เพราะฉะนั้นวันพ่อนี้ทุกคนก็มีโอกาสได้ทำความดีตรงนี้ ซึ่งก็จะเป็นความดีของนักเรียนที่ตั้งอกตั้งใจทำตั้งอกตั้งใจทำอย่างดีเลย เพื่อให้โรงเรียนของเราสะอาด ตอนนี้ก็จะเริ่มสะอาดแล้ว เดี๋ยวก็จะมีคลิปต่อไปอีก มีคลิปก่อนทำคลิปก่อนทำก็ทำไปแล้ว คลิปก่อนทำระหว่างทำเนาะมีทุกอย่างแล้วก็คลิปหลังทำมีหมดเลย มีทุกคลิปเลยครับเนาะอันนี้ก็คือเป็นคลิปสำคัญมากเนาะ